วันนี้เรากินข้าวเหนียวดูฮะ นี่ข้าวเหนียวนี่หุงนะครับ ไม่ได้นึ่งนะ ตั้นหน่อย ตั้นหน่อย หุงนะครับ นี่ข้าวเหนียวนะ ดูฮะ พี่น้องทางภาคใต้ก็จะกินแบบนี้นะครับ นี่ข้าวเหนียวแล้วก็มะพร้าวนะ มะพร้าวนี่ใส่อะไรบ้างในมะพร้าว
ใส่เกลือ
ใส่เกลือนิดหน่อย หมายความว่ามันๆ นะ มันๆ เค็มๆ นะครับ กินกับนี่ฮะ ปลาเค็มทอดหรือว่าปลาทอดนะครับ อันนี้เป็นปลาโอนะครับ นี่หัวโตเลยนะครับ <laughs> ปลาโอนี่ปลาโอต้มแล้วนะ ต้มเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเรามาดูนะครับว่ากินแบบไหนนะครับ คู่กับแตออนะ แตออก็คือชาดำร้อน ชาดำร้อนนะครับ ปกติแล้วเขาจะกินกาแฟใช่ไหมเช้าๆ แต่ว่าถ้ากินข้าวเหนียวมะพร้าวนะ เหนียวมะพร้าวแล้วก็กินกับปลาเค็มนะครับ ก็ของคู่กันก็คือชาดำร้อนนะครับ คือแตออ แตออนะ แตออ ถ้ากินกับอย่างอื่นมันไม่เข้ากันนะ มันต้องกินกับแตออ เดี๋ยวดูนะ เขากินแบบไหนนะ นี่กินแบบนี้ครับ นี่ นี่ มะพร้าวนะ นี่ครับ ใส่มะพร้าวเข้าไปนะครับ แล้วแต่เลยจะคลุกด้วยมือ จะคลุกด้วยอะไรก็ได้นะครับ นี่ นี่ครับ นี่มะพร้าวนะ มะพร้าวก็จะมีรสชาติมันๆ เค็มๆ นะ นี่ครับ เอาลองกินให้ดูฮะ นี่ครับ มะพร้าวนะ มะพร้าวนะ นี่ครับ นี่ กินแบบนี้เลยนะครับ เช้าๆ นะครับ วันนี้เรากินข้าวเหนียวคลุกมะพร้าว แล้วก็กินกับปลาเค็มนะครับ เข้าใจว่าหลายคนไม่เคยกินนะครับ นี่ครับ นี่คือชาดำร้อนนะครับ หรือว่าแตออนะ ทางภาคใต้เรียกว่าแตออนะครับ ภาษายาวีนะ ชาดำร้อนนะครับ